สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวหนากลมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับ คลิปนี้ครับบ่าวจูนมีโอกาสอันดีครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงาม แหวนเพชรฟาร์มเนาะพี่เนาะ
จ้า
ครับมื้อนี้อยู่กับพี่หนิงคนเก่างามคือเก่าหรืองามกว่าเก่าอยู่บ่พี่
ขอบคุณค่ะ งามกว่าเก่าจ้า
งามกว่าเก่า <laughs>
<laughs>
สอบถามให้พี่ให้น้องฟังแหน่ครับพอดีมีพี่น้องสอบถามมาคือกันว่างัวชุดที่แล้วที่เปิดไว้หาสาวนั่น เหลือแม่เดียวแม่นบ่
จ้าเหลือแม่เดียวจ้า
เหลือแม่เดียว ตาน้องเพิ่มทรัพย์
จ้าน้องเพิ่มทรัพย์
น้องเพิ่มทรัพย์เหลือแม่เดียวนะครับมื้อนี้เพิ่นก็สิเปิดอีกชุดหนึงให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะเพราะว่ามีพี่น้องหลายท่านมาแล้วบ่ทันงัวแม่นบ่พี่
ค่ะ จ้า
<laughs> มาแล้วบ่ทันงัวนะครับ แม่แรกมื้อนี้นะครับเปิดแม่แรกชื่อว่าน้องหยังนี่
น้องลำไยจ้า
แม่นบ่
จ้า
น้องลำไยนะครับ <laughs> ที่ถามว่ามันบ่เป็นหยังเด้งัวพึ่งเข้ามานะ
เพิ่งเขามาจ้า
<laughs> พึ่งเข้ามาบ่กี่มื้อเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ท้ายสูงประมาณพี่หนิงสูง158เนาะ
ค่ะ
งัวน่าสิสูงประมาณ155เนาะครับเนาะ
155ค่ะบวก
155บวกลบพี่น้อง
ค่ะ
แข้งขาใหญ่ครับอุ้ยหนังหนาซาใหญ่คลิปหูดำออกโบยพี่น้องหน้าเพิ่นนี่หวานเลยนะครับแม่นี่นะครับข้อสร้างย่นตุ๊บเลยพี่น้องเบิ่งติล่ะ โอ้งามแห้งนะครับเล็บงาม โอ้
เรียบงามค่ะ
เล็บงามแข้งขาบ่ทกบ่ถอนเนาะพี่เนาะ
บ่ทกบ่ถอนจ้า
บ่ทกบ่ถอน คือหยังเหรอเรื่องงามนะครับท้
ลึ่งค่ะลึ่ง นมงาม
องงามนมงามโอ้นมสีเต้างาม
จ้าค่ะ นมสีเต้าจ้ะ
ครับ
นมตรง
นมตรงนะครับโอ้ยข้อสร้างงามพี่น้องเบิ่งถ่ายนิดนึงนะครับโค่นขาใหญ่พี่น้อง เครื่องดำเหมาะไปการเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะ
จ้ะ
เอาข้างๆเพิ่นคือสิคนเนี่ยอยากเข่าคอกบ่
<laughs> อยากถ่าย
<laughs> ตื่นกล้องหรืออยากเข่ากล้องน้ำมู
อย่าเข้ากล้องอย่าเข้ากล้องจ้า
อยากเข่ากล้องน้ำมู
จ้า
แม่นี่ เพิ่นท้องว่างเลยจังไดครับเนี่ย
อันแม่นี่ผสมแล้วจ้า
ผสมไปแล้ว
ผสมเมื่อวันที่16กรกฎาคม
16 กรกฎาคมที่ผ่านมา
จ้าบ่ทันได้ผ่านรอบจ้า
ครับ เอาไปลุ้นกันเอา
ไปลุ้นกันเอาวันที่6สิงหาค่ะ
6 สิงหานาสิพาน
นาสิผ่านจากการสังเกตนะคะ
จากการสังเกตนาสิพานอยู่นะครับเนาะ
จ้า เบื้องต้นค่ะ
ที่เพิ่นว่าจากการสังเกตบ่แม่นหยังเด้พี่น้องเพิ่นผ่านคอร์สมาแล้วหลังจากมีประสบการณ์เลี้ยงงัวมาเองเนาะ
จ้า
จกของเจ้าของเท่าใดเทื่อแล้วบ้านบ่มีใบ ก็เลยไปเอาใบมาแล้ว
ไปเอาใบมาแล้วจ้า
ครับ ใบอิหยังพี่น้องก็สิถามผ่านการอบรมบ่พี่
ผ่านการอบรมไป อบรมการผสมเทียม
การผสมเทียม
ค่ะแล้วก็การใส่ยาใส่ฮอร์โมนจ้ะ
ครับการดูแลงัวนี่ล่ะ
ค่ะ
บ่ว่าเฮ็ดเฉพาะเพื่อฟาร์มเจ้าของเฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องนำ
จ้า
ครับเฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องนำนะครับอย่างที่บอกว่าครั้งที่แล้วเพิ่นมีน้ำเชื่อแบ่งพี่แบ่งน้องนะพี่เนาะ
ค่ะ
งวดนี้ก็จกเองแล้วบาดนี้
จกเองแล้วค่ะบาทนี้
<laughs> โอ้ยสุดยอด
ค่ะ
สิบ่คิดให้ไปใส่แล้วบ่เงินค้ำกำแก้วนี่
<laughs>
<laughs> เฮ็ดเองทุกอย่างเบิ่งโลดพี่น้องเอ้ยคนงามๆนะครับเฮ็ดเองเบิดนะครับ เปิดไว้เท่าไดครับแม่นี่
เปิดไว้87จ้ะ
87,000 บาท
ค่ะ
บ่ผิดแม่นบ่ราคานี่
บ่ผิดจ้ะบ่ผิด
บ่ผิดให้บอกมาอีกทีนึง
87,000 บาทค่ะ
<laughs> 87,000 บาทโอ้
เพราะว่าเฮาสิเปิดประมาณว่าคือจั่งงัวท้องเปล่านะจ้ะ
ครับ
ถ้า สมผ่านแล้วก็ราคานี้ก็คือสิได้อัปขึ้นอีกอยู่จ้ะ
ประกันท้อง ครับเพิ่นอีก
เออ
อัน 87,000 นี่รวมค่าสมแล้ว
ค่ะรวมค่าสมแล้ว
<laughs> ผสมยังไว้พี่
ผสมซีว่าแยกเพศจ้ะ
CY แยกเพศมีใบมีหลอดนะครับเนาะ
มีจ้ะ
โอ้อ่ะ เพิ่นให้เบิ่งใบล่ะครับพี่น้อง CY 096 มีใบมีหลอดพี่น้องน้องลำไยนะครับผสมเมื่อวันที่16กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ เมษาปีหน้าได้กินน้อง
<laughs>
แยกเพศอ๋อแบบนี้บ่ครับแยกเพศเซ็กซิ่งโอ้สุดยอดนะครับ
จ้า
อันมีคลิปหนึ่งพี่น้องว่านั่นมันอ่านแนวนี้เด้อบ่าวจูนบ่าวจูนก็เลยเห็นแหละครับบานนี้เซ็กซิ่งไฮเปอร์พลัสแมนบอพี่หนิง
ค่ะ
75% เนาะ
จ้า
โชคเนรมิตฟาร์มนะครับโอ้ 87,000 บาทนี่คือราคาห้อง
ราคาห้อง
ราคาห้องนะครับน้องลำไย
ค่ะ
โอ้แหวนเพชรฟาร์มต้องซื้อผู้ใดคืองามแท้ บ่เป็นผสมเองอยู่บ่เนี่ย
พี่ บ่จ้า <laughs>
<laughs> นึกว่าผสมเองให้หมอเพิ่นผสมให้อยู่
ให้หมอผสมให้อยู่จ้า
เจ้าของประสบการณ์ท่านหลาย
จ้า
แต่ว่าได้ข่าวว่าไปจกมาหลายแล้ว
ค่ะ
<laughs> สุดยอดนะครับคอร์ดเพิ่นดีบ่าวจูนก็อยากไปอยู่ครับเดี๋ยวมีโอกาสสิได้ไปเข้าคอร์ดน้ำเพิ่นอยู่นะครับ แม่ที่สองแม่ตัวใดบาทแม่ใดบาทนี่
แม่
แม่นั่นบ่
แม่
แม่นี่
แม่แตงโมจ้ะแม่แตงโม
แม่แตงโม โอ้น้องแตงโมนะครับเพิ่นอยู่ขอกฟังพุ่นพี่น้องกั้นเพิ่นไว้ <laughs> แม่แตงโมน่ะสูงประมาณ150เนาะครับเนาะ
ค่ะ150 ค่ะ
ประมาณ 150พี่น้องแข้งขาใหญ่ครับ
อ้วนจ้ะอ้วน
อ้วนตุ๊บเลยพี่น้องอุ้ยหนังหนาพร้อมข้อสร้างงามครับ เกาเพิ่นนิดนึงไม่วิเศษเกาปั๊บอยู่ปุ๊บ เกาปุ๊บอยู่ปั๊บ <laughs> น้องแตงโมนะครับโอ้ยสีแดงองค์ตรงพี่น้องแข้งขางามเล็บงามเนาะพี่เนาะ
เล็บงามจ้ะ
เล็บงาม หายห่วงเลยพี่น้องค่ายนี่เล็บบ่งามเพิ่นบ่เอาเข้าค่าย
จ้ะ
<laughs> บ่งามบ่เอาเขาอีหลีบนว่าพาไปเฮ็ดได้พี่น้องที่ว่าบ่าวจูนว่าพี่หนิงพางัวไปเฮ็ดเล็บบ่มีเด้ครับ
บ่ได้เฮ็ดเล็บจักโตเลยจ้ะ
บ่เฮ็ดเล็บธรรมชาติเนาะครับเนาะ
จ้ะ
แม่นี่ท้ายสูงประมาณ150โหหลังเปเลดเฟดพี่น้องงามแห้งขวัญอยู่หม่องนางทับเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ขวัญอยู่หม่องนางทับพ่วงหางงามนะครับบ่าวจูนกับบ่ได้ออกไปข้างนอกนะครับเบิ่งข้างในแล้วกันพี่น้องใครอยากเห็นตัวจริงก็จังมานะครับ นมงาม
นมงามค่ะนมตรงค่ะ
นมซีเต้างามพี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยครับ
ลึงสวยค่ะ
ลึงกระชับเนาะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้งามแห้งเพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับหรือว่าเป็นสาว
อันแม่สาวจ้ะแม่สาว
แม่สาวคือกัน
จ้ะ
ท้องแรก
ท้องแรก
ท้องแล้ว
ท้องแล้ว
จักเดือนล่ะครับท้องจักเดือน
ท้องได้2 เดือนแล้วค่ะ
ท้องได้ 2 เดือน
2 เดือนกว่าตรวจท้องเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ประกันท้อง
ประกันท้อง
เพิ่นท้องกับพ่อได้บ่พี่
เพิ่นท้องก็พอไอ้ผสมพอพันธุ์ค่ะ
อ๋อ ผสมพอพันธุ์
จ้า
ครับผมพอพันธุ์สายพันธุ์บราห์มัน
จ้า
โอ้ยสุดยอดพี่น้องอู้เบื้องหลังเพิ่นที่เลยครับเปเลดเฟดเลย เครื่องดำพี่น้อง
หนา
หนาเป็นงัวที่ลึกแล้วก็หนาเนาะครับเนาะ
จ้า
ลึกแล้วก็หนาถือว่างามนะครับเดี๋ยวบ่าวจูนพาเบิ่งหน้าเพิ่นนิดนึงครับโอ้ตาหวานเยิ้มเลยเพิ่นมีแห้ง <laughs> เกาแล้วมีแห้งตาหวานเลยนะครับคลิปหูดำออกโบดนะครับข้อสร้างงาม
บักพร้าวใหญ่
บักพร้าวใหญ่นะครับโอ้บักพร้าวใหญ่คือหมายถึงว่าหน้าเอิกกว้าง
จ้า จ้ะ
เป็นแม่บอกชั้นดีได้นะครับเนาะ
จ้า
น้องยังให้ซื้อเป็น
น้องแตงโมจ้า
น้องแตงโมกลมคูรูคือบักแตงเนี่ยพี่น้อง
คือบักแตงโมนี่ค่ะ
เบื้องหลังเพิ่นที่พี่น้องเปเลดเฟดเลยห้องไว้เท่าไดครับราคามันตัวนี้
ท้องเพิ่นที่ละค่ะ ค่ะ ห้องไว้115,000 บาทค่ะ
115,000 บาท
ค่ะ
ราคาห้องนะครับเนาะ
ค่ะ
มาต่อรองได้
ต่อรองได้จ้า
คลิปที่แล้วที่บอกกันเล่นๆว่า ทั้งนี้เปิดแผงขายถูก เป็นตามนั้นอีหลี
เป็นตามนั้นอีหลีค่ะ
<laughs> โอ้ยได้ข่าวมานะครับว่าบ่าวจูนไป ทางอำนาจฟังพุ่นล่ะเพิ่นว่าโอ้แหวนเพชรฟาร์มขายถูกแฮงไปเอามาแล้วเพิ่นว่านึกว่าเว้าเล่นว่าซั่นขายถูกอีหลีเพิ่น
ค่ะเว้าอีหลีค่ะ
บ่แม่นขายถูกพี่น้องให้ต่อรองหลาย
จ้า
ครับให้ต่อรองหลายโอ้ใจดีแฮงนะครับ 115,000 สำหรับสาวนี่เอามาเบิ่งอีกสาวหนึ่งตัวนี้แม่นบ่บานนี่
ค่ะ จ้า
โอ้ย งามแฮงครับสาวนี่
สาวนี่แห้งใหญ่ค่ะใหญ่ใหญ่สูงนะ
ใหญ่นะครับ
นะคะ
น่าสิ160ได้เนาะถ่ายเพิ่นเนาะ
ได้ค่ะได้
ได้นะครับเพราะว่า
ประมาณ
สูงกว่าพี่หนิงนิดนึง
จ้า
ในกล่องอาจสิดูตีกว่าพี่น้องแต่ว่าสูงกว่าเพราะว่าพี่หนิงเราใส่หมวก
ค่ะใส่หมวก <laughs> เป็น10
<laughs> ใส่หมวกก็เพิ่มความสูงอ่ะเด้
เซนหมดเลยค่ะ
<laughs> 10 เซน <laughs> สูงใหญ่แข้งขาใหญ่พี่น้องเล็บงามนะครับ
<laughs>
เรื่องกระชับอุ้ยค่ายนี่สังเกตได้พี่น้องเรื่องนี่ถ้าบ่กระชับบ่มีอยู่ค่ายนี่เลยเด้
จ้าเฮาจะบ่นำเขาเลยค่ะเฮาจะเบิ่งเบิด
นม <laughs> สีเต่างาม
นะคะ
สีแดงจึงครึ่งเลยเนาะครับเนาะ
จ้า
คลิปหูดำออกโบดอุ้ยข้อสร้างพี่น้องเบิ่งเรื่องบักพร้าวที่ล่ะพี่น้องเอ้ยกลมคูรูเลยครับ เสือห้องไห้ <laughs> บ่าวจูนทุกมือกินบ่ได้แล้วครับเสือห้องไห้ ยำบ่แหลกแล้ว <laughs> ข้อสร้างงามนะครับคลิปหูดำออกโบดนะครับเป็นลูกบามันผสมนะ
จ้า
ผสมบามันมาแล้วนะครับ
ผสมจ้า
ผสมนะครับขวัญอยู่หม่องนั่งทับพี่น้องอุ้ยหลังเปเลดเฟด
ขอนนี่ค่ะ
แมนครับอู้ หลังนี่สิศอกเตินเนาะครับเนาะ
ค่ะศอกเตินค่ะ
ศอกเตินเลยนะครับโอ้โหนะ เพิ่นท้องจักเดือนแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้ผสม CY แยกเพศ CY เนาะค่ะแต่ว่าบ่ได้แยกเพศนะคะ
ครับ
ผ่านรอบนึงแล้วค่ะ
ผ่านรอบนึงแล้วเข้าสู่รอบที่2 แล้วโอ้พอดีเลย
ค่ะ เข้าสู่รอบที่สองสิ้นเดือนเนี่ยค่ะรอบที่สองค่ะ
ครับ โอ้ยเพิ่นย่างให้เบิ่งถ่ายพอดีพี่น้องบ่าวจูนว่าสิพาไปเบิ่งถ่ายอยู่บังหัน เดี๋ยวบ่าวจูนพาไปเบิ่งถ่ายนิดนึงนะครับ โอ้โค่นขาใหญ่พี่น้อง เบิ่งด้านหลังเลยครับหลังกลมใหญ่นะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผาเลยพี่น้องหลังเพิ่นนี่คือแม่พอกชั้นดีเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เครื่องงามพี่น้องเมืองที่ล่ะ
หางใหญ่ค่ะ
หางใหญ่ไปใหญ่ก็แขนพี่หนิง2 เท่า
ใหญ่กว่าค่ะที่ละ
โอ้ยงามแห้งนะครับ แม่นี่เพิ่นมีชื่อบ่นี่
มีอยู่จ้ะแม่ขนุนจ้ะ
แม่ขนุนนะครับ
จ้ะ
ผสม CY096 ไว้ใบนี้เนาะครับเนาะ
ค่ะค่ะ
แม่ขนุนนี่มีชื่อพร้อมพี่น้อง 21 มิถุนาที่ผ่านมา
โอ้ยบ่แม่นได้2 เดือนแล้วบ่
มิถุนา
มิถุนา
21 มิถุนากรกฎา1 เดือน
อ๋อผสมวันที่2ค่ะวันที่2มิถุนา
เอ้าคือเห็นเลขหนึ่งนำ
อ๋อเพิ่นเขียนตะวัดค่ะ
<laughs> แต่เวียนโอ้ยกะสิตาวัดคักโพด
เออ
<laughs>
เออ วันที่2มิถุนาค่ะ
2 มิถุนา
เออมิถุนา2 มิถุนา 2 กรกฎาได้เดือนกว่าละค่ะ
โอ้ยเพิ่นตะวัดเพิ่นตะวัด เดือนกว่า
จ้ะ
สิ2 เดือนแล้ว
จ้ะ
ครับอีกประมาณ5-6 มื้อก็2 เดือนแล้วนะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้ยแม่นี่นะครับน้องขนุนเปิดไว้เท่าใดพี่หนิง
เปิดไว้150,000 บาทจ้ะ
150,000 บาทราคาห้องนะครับเนาะ
ราคาห้องค่ะ
ราคาห้อง 150,000 บาทสำหรับแม่ขนุนนะครับ เกือบ2 เดือนแล้ว
ค่ะ
รอบแรกคือผ่านแน่นอน
รอบแรกผ่านแน่นอนค่ะ
ครับรอบ2 มันสิเข้ารอบ3เลยเนาะ
รอบสอง แม่นค่ะ
ถ้านับรอบนะครับเนาะ
ค่ะค่ะนับรอบ
ถ้านับรอบสิเข้ารอบ3 แล้วพี่น้องแสดงว่าผ่านมาแล้ว2
ค่ะ
รอบ
จ้า
ครับ2 เดือนแล้วพี่น้องอู้ย150,000 บาทนี่คือราคาที่เพิ่นตั้งไว้ โอ้บ่าวจูนว่าก็สิลงหลายดอกเด็กข่าวมาคันตามข่าวนะ
<laughs> ลงอยู่จ้า
<laughs> ลงหลายนะครับ มื้อนี้นะครับเปิดทั้งหมด4สาวมาเบิงสาวที่บ่าวจูนฮักแพงที่สุดนะครับมาเบิงมาหาเพิ่น3 รอบแล้ว
สาวนี่สาวนางเอกเลยจ้ะ
เฮ็ด นางเอกประจำคอกนะครับ
ประจำขอบ
ไปไปมามาบ่าวจูนว่าเพิ่นสิบ่ปล่อยดอกคือ
<laughs> เริ่มแล้วค่ะเริ่มสิบ่ปล่อยแล้วค่ะ
เริ่มสิบ่ปล่อยแล้วเพราะว่าเพิ่นได้ผ่าน2 รอบแล้วเนาะ
จ้ะ
ผ่าน2 รอบแล้วพี่น้อง
ผ่านรอบที่สองสิผ่านสิ้นเดือนนี่จ้ะ
สิ้นเดือนนี้นะครับ
จ้ะรอบแรกผ่านแล้ว
เอาเบิ่งตีพี่น้องช่วงนี้เพิ่นอยู่ในช่วงของการฝึกพร้อม
จ้ะ
การฝึกนะครับอู้พี่น้องอาจสิสงสัยแม่นผู้ใดนะน้องเพิ่มทรัพย์นะครับแม่นบ่
จ้ะ
น้องเพิ่มทรัพย์นะครับเป็นบราห์มันเลือดสูงนะพี่เนาะเป็นลูกผสมเลือดสูง
ค่ะ
ลูกผสมเลือดสูงชายสูงประมาณ150 58ซ้ำพี่หนิงเลยเลยเนี่ยนะ
ค่ะ
แม่นบ่
แม่นแม่นประมาณนี้ล่ะค่ะ
ตะกี้ อยู่ในคอกบอกว่าเพิ่นสูง 150 <laughs> พอออกมาซ้ำๆกันเลย
เออ
<laughs> อย่าว่าสั่นว่าสิเด้พี่น้องเกิบนั่นก็สูงแน่นั่นดิพี่หนิงใส่นั่น <laughs> สูงซ้ำๆงัวเลย <laughs> โอ้ยงัวสูงซ้ำๆคนนะครับถ่ายสูงแห้งนะครับงามโอ้ยงามทั้งคนงามทั้งงัวสุดยอดนะครับนี่คือน้องเพิ่มทรัพย์ราคาเก่าอยู่บ่ครับ
ราคาเก่าจ้ะ
ถ้าห้องราคาเก่าอยู่เนาะ
แต่ใกล้สิเปลี่ยนและเด้จ้ะ
ใกล้สิเปลี่ยนแล้วเพราะว่าสิเข้า2
ใกล้เปลี่ยนแล้วสิเข้าสองรอบแล้วจ้ะ
รอบแล้ว มันสิบ่รอบละหมื่นพุ่นบ่ <laughs> ขึ้นรอบละหมื่นติพี่น้องท่านใดสนใจกับฟ้าวนะครับตอนนี้เพิ่นเข้าคอร์สการฝึกสมาธิเนาะ
<laughs> ก็สิประมาณนั้นล่ะ <laughs> จ้ะ ค่ะ
เช้า2 ชั่วโมงเย็น2 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้เป็นง่วงงามแม่หลวงของคอกนะครับก็พอดีละบ่าวจูนก็สิฝากเพิ่นไว้สักเดือน2
ค่ะ
เดือนเป็นฝึกให้เรียบร้อยเดี๋ยวบ่าวจูนสิมาเอา
จ้ะ
ให้โอกาสพี่น้องก่อนนะครับบ่น่าเกิน2 เดือนนี้ <laughs> ราคาห้องถ้าจำบ่ผิด 190,000 บาท
จ้ะ
แม่นครับนี่คือราคาห้องราคาเก่าบ่ขึ้นเนาะครับเนาะ
บ่ทันขึ้นค่ะเพราะว่าตอนนี้เฮาบ่ทันมั่นใจว่า
บ่ทันได้ขึ้น รอบที่ 2 ผ่าน
อันเพิ่นสิผ่านบ่รอบที่สองนะคะก็เลยรออยู่จ้ะ
ครับ ครับ ครับรออยู่ถ้าผ่านรอบ2ขึ้นอีก200
ขึ้นอีก <laughs>
<laughs> นี่คือสี่สาวมื้อนี้นะครับเนาะที่แหวนเพชรฟาร์มเพิ่นเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งสาวนี่เปิดให้เบิ่งซื่อๆเพราะว่ามีพี่น้องหลายคนนะครับหลายหลายท่านนะครับอยากเห็นเพิ่นอยู่นอกคอกเพราะว่ามา2ครั้งเห็นแต่ในคอกนะพี่เนาะ
จ้า
มา2เทื่อเห็นแต่ในคอกบ่าวจูนทายแต่ง้อในคอกให้พี่ให้น้องเบิ่งผัดว่า สูง150จักแม่นบ่แม่นแม่นครับพี่น้อง155เตินนะครับเนาะงัวสาวนี่แข้งขาใหญ่นะครับอุ้ยหนังหนาซาใหญ่เมื่อกี้บ่าวจูนไปกำหนังเพิ่นเบิ่งแล้วพี่น้องเต็มกำมือพอดี
ก้นเป็นบักนาวตัดเลยเลยจ้ะ
<laughs> อ้วนตุ๊บ เฮ้
ก้นเป็นบักนาวตัดเลย
แม่นครับโอ้เป็นบักนาวตัดคือแบบนี้เนาะ
แม่นค่ะแบบนี้ล่ะค่ะ
เป็นโบโค้ง
บักนาวตัดเคิงนะคะ
ตัดเคิงครับบักนาวตัดเคิงเลยโอ้ยแม่บอกแม่พันธุ์นี่แหละครับอนาคตข้างหน้าบ่แน่อาจจะเป็นแม่หลวงอยู่คอกบ่าวจูนก็ได้ <laughs>
<laughs>
เว้ากับอันนั้นพี่แหวนเพิ่นดูๆอยู่ช่วงนี้กำลังย่องเพิ่นอยู่ <laughs> บ้านเนี่ยที่พี่น้อง สนใจงวดชุดนี้โทรหาพี่นิ้งเบอร์ใดครับ
เบอร์ 0818773408 จ้ะ
ครับแหวนเพชรฟาร์ม
ค่ะ
ยินดีรับโทรศัพท์ตลอด 24 ชั่วโมง
ค่ะ
ถ้าไม่อยู่กับวัวหรือไม่นอนหลับ <laughs>
ค่ะ <laughs>
โอ้ยสุดยอดพี่น้องพอดีแดดมาบานให้เบิ่งฟังนี่นิดนึงครับ หาพี่น้องสนใจกะฝ่าวโทรมาหาเพิ่นนะครับเด้อครั้งที่แล้วเหลือแค่แม่เพิ่มทรัพย์นี่ละแม่เดียวนะครับเนาะที่ยังเหลือให้บ่าวจูนได้เห็นนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจกับฝ่าวโทรมาครับแล้วก็ขอบคุณพี่หนิงเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้บ่าวจูนมาเบิ่งว่างามๆชุดนี้นะครับก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เขามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ เป็นกำลังใจให้บ่าวจูนครับไหนมีแห้งหาเบิ่งว่างามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องอู้ยทายืนเพิ่นจึงพึงเลยงามแห้งพี่น้องขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ